ครับ คลิปนี้เรามาดูตัวเมืองลำปาง ช่วงเส้นพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะครับ ลำปางก็ห่างจากตัว กรุงเทพ หกร้อย กิโลเมตร ไกลพอสมควร ตัวเมืองลำปางช่วงนี้จะแบ่งออกเป็นสอง ส่วนใหญ่ๆก็คือส่วนที่เป็นเมืองเก่า ติดแม่น้ำวัง ตัวเมืองใหม่ก็ติดถนนพหลโยธินเส้นนี้แหละครับ เราก็เริ่มจาก โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี อยู่ด้านซ้ายนะครับ นี่คือโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี เป็นโรงพยาบาลของ ทหารนะครับ เส้นนี้ก็เป็นสี่เลน ขวาจะเข้าไปสู่ตัวเมืองเก่า นะครับ ซึ่งตัวเมืองเก่านี่ก็ไม่สามารถขยายรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ นี่นะครับ ตรงไปก็เป็น เส้นพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนะ ช่วงนี้ก็จะมี ห้างร้านต่างๆมาเปิดเส้นนี้เป็นหลักนะครับ เพราะยังมีพื้นที่พอขยายได้ ด้านหน้าก็เป็นแยกไปจังหวัดแพร่นะครับ นี่ถนนหมายเลขหนึ่งพหลโยธิน หรือเส้นสายเอเชีย หมายเลขสอง นี่ก็เจอสี่แยกที่จะไปจังหวัดแพร่นะครับ ขวาก็เข้าเมืองได้เขาทำ เส้นทางเข้าเมืองอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ แพร่ก็หมายเลขสิบเอ็ด ช่วงนี้ก็จะมี สามสี่แยกไฟแดงเยอะหน่อยนะครับ ลำปางก็เป็นเมือง เก่าแก่ มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ เมืองไก่นะครับ ลำปางมีขนาดใหญ่ครับแต่ว่า ความเจริญสูงสุดของลำปางก็สมัยรัชกาลที่ห้าที่หก ที่เจ็ดที่มีการทำไม้โดย อังกฤษนะครับ นี่จะเป็นชุมทาง ของการค้าภาคเหนือ พอที่ผ่านมาผ่านมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนี้ ศูนย์กลางทางภาคเหนือก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้ว ลำปางก็ลดความสำคัญลงนะครับ แต่ก็จะเป็นเมืองใหญ่อยู่นะครับมีเขาความเจริญอยู่ นี่ครับ เส้นหมายเลขหนึ่งนะครับเป็น คล้ายๆเป็นบายพาสสมัยก่อนจริงๆก็ ก็ไม่เชิงนะครับแต่ว่าตัวเมืองมันจะอยู่ แยกขวานะครับ น่าจะเป็นแยกต่างๆนะครับอย่างนี้แยกสนามบิน ขวาเข้าตัวเมืองเก่านะครับ นี่ครับ ฝั่งขวานี่คือตัวเมืองเก่าซ้ายคือตัว เมืองใหม่ ซ้ายคือสนามบินนะครับ แยกสีชุม เส้นหนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะครับ ลำปางก็เป็นชุมทางรถไฟนะครับ ก็สถานีรถไฟลำปางใหญ่มากแล้วก็สถาปัตยกรรมนี่ก็ สวยงามนะครับ ชุมชนเดิมของลำปางจะตั้งอยู่ริมแม่น้ำวัง เป็นหลัก เพราะสะดวกต่อการ ทำไม้นะครับ สมัยก่อนก็ ตัดไม้แถวห้างฉัตรเจ้ห่มวังเหนือ แม่ทะนี่ก็เอามาลง แม่น้ำวังเป็นหลักแล้วก็ล่องลงไป เป็นแพซุงก็ลงไปนะครับ ก็ พูดถึงความเป็นจริงปัจจุบันก็ไม่ได้น้อยหน้าจังหวัดอื่นนะครับ แต่ว่าชุมชนจะเล็กกว่าเชียงใหม่ เส้นถนนหมายเลขหนึ่งก็มี ห้างเยอะแยะครับ ด้านซ้ายนี่ก็มีมานานแล้วครับ เซ็นทรัลพลาซ่าลำปาง นี่ก็มีโลตัสโฮมโปร ตรงไปก็ตากนะครับ ขวาก็เข้าตัวเมืองลำปางนะครับ เคยรีวิวตัวเมืองลำปางมาแล้วนะครับ นี่เรามาดูเส้นนอกที่มีความเจริญเติบโตสูง นะครับ ข้างหน้าก็ห้างบิ๊กซี ด้านขวานะครับ ซ้ายนี่ก็ห้างแมคโคร ลำปางก็มี ศูนย์ช้างลำปางนะครับ ที่ห้างฉัตรมี เครื่องปั้นดินเผา ชามตราไก่ของลำปางนี่เองที่มีชื่อเสียงนะครับ ฝั่งบิ๊กซีนี่เป็นสถานีรถบขส จะมีปั๊มปตทอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ปตทเก่าแก่ของลำปางในปั๊มนี้ ซ้ายก็ห้างแมคโครนะครับ เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นหลักของ แหล่งธุรกิจใหม่ๆ ไม่ว่าเป็นห้างเป็นโชว์รูมรถยนต์ หรือพวกร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ ลำปางก็เป็นแหล่งดินดินขาวครับ ดินเกาลีน ส่วนใหญ่บริษัทกระเบื้องของประเทศไทยก็ จะสั่งดินจากลำปางไปทำกระเบื้องนะครับ นี่ครับห้างแรก ของลำปาง ครับปลีกก็คือบิ๊กซีเนี่ยแหละครับ ก่อนนี้ก็คนมาเที่ยวเยอะครับ ตอนนี้ก็มีเซ็นทรัลมี โลตัสมีห้างอื่นนะครับ ข้างหน้าเป็นสะพานข้ามทางรถไฟ ข้ามทางไฟมาก็เป็นห้างไทยวัสดุ ข้างหน้าก็แยกไปเชียงใหม่แยกขวาไปเชียงใหม่นะครับซ้ายก็ ไปแพร่เป็น เส้นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ตรงไปก็กรุงเทพ สมัยก่อนยังไม่มีนะครับ ปัจจุบันนี้ก็ทำเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ทำถนนทางข้ามแยกอะไรเรียบร้อยแล้วขับสะดวกสบาย ไม่ต้องติดไฟแดงนะครับ นี้ก็ออกมาทางชานเมืองของลำปางแล้วครับ แต่ความเจริญก็ยังมีอยู่ครับไม่ว่าโชว์รูมรถยนต์ หรือหน่วยงานต่างๆไม่ว่า วิทยาลัยอาชีวะนะครับ นี่ครับโชว์รูมรถยนต์ก็มีอยู่เรื่อยๆนะครับ เส้นพหลโยธินหมายเลขหนึ่งนี่แหละครับ เชียงใหม่ก็หนึ่งร้อยกิโลนะครับ ข้างหน้าแยกไปเชียงใหม่อีกแยกหนึ่ง ถ้าขึ้นมาจากกรุงเทพจะเจอแยกนี้ก่อนนะครับ เชียงใหม่หนึ่งร้อยกิโล เจริญก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนใหม่ของลำปางนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดลำปางส่วนที่ เป็นชุมชนใหม่ไม่ใช่เป็นส่วนตลาดเก่าก็ อยู่ตามถนนพหลโยธินหมายเลขหนึ่ง แล้วก็รีวิวให้ท่านชมเพียงเท่านี้ครับ